สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวดอาซิกินแมเราะเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาอังกฤษ รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม พ.ศ. 2565 ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส โดยนางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติภารกิจดังนี้ค่ะ วันอังคารที่ 13 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส นางสาวแก้วตาเด่นแดนไทย นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนางสาวศิริพรพรหมแก้ว เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมอบรมการใช้งานระบบ KTB Corporate Online เพื่อใช้เป็นช่องทางสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้างในพื้นที่ส่วนภูมิภาค ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาเวลา 13:30 น.นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน ณ ห้องประชุมพระนราภิบาลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส วันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 เวลา 14:15 น.ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ผ่านการบำบัดรักษาที่หายขาดจากการติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดจังหวัดนราธิวาส วันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกา ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเสวนายามเช้า เพื่อพบปะพูดคุยกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร หารือข้อราชการต่างๆ และประสานการปฏิบัติงานร่วมกันของทุกหน่วยงานราชการ ณ สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนราธิวาส ครั้งที่ 6/2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนราธิวาสชั้น 2 อาคารประกันสังคมจังหวัดนราธิวาส อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันที่ 14-16 ธันวาคม 2565 นางสาวมณีรัตน์ตั้งสรานิเชษฐ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางอังคณาดาราลัน นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมอบรมหลักสูตร กฎหมายแรงงานที่นายจ้างลูกจ้างต้องรู้ รุ่นที่ 1 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ วันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวแช่มชื่นหนอแดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบหมายเจ้าหน้าที่เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัท Price of Wood Green Energy จำกัด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ในสัปดาห์นี้ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดให้แก่ลูกจ้าง บริษัทตากใบการโยธาจำกัด จำนวนลูกจ้างรวม 180 คน แยกเป็นสัญชาติไทย 76 คน สัญชาติเมียนมา 102 คน และสัญชาติกัมพูชา 2 คน ทั้งนี้ได้ดำเนินการตรวจสังเกตพฤติกรรมทางอารมณ์ของลูกจ้าง ไม่พบภาวะซึมเศร้าและความเครียดจากการทำงาน ต่อไปเป็นการรายงานการแจ้งเข้าออกเรือประมงทะเลจังหวัดนราธิวาสค่ะ สัปดาห์นี้มีเรือประมงเข้าออกณท่าเทียบเรือประมงจังหวัดนราธิวาส แจ้งเรือเข้า 13 ลำ ลูกเรือรวม 45 คน แจ้งเรือออก 14 ลำ ลูกเรือรวม 49 คน เป็นสัญชาติไทยทั้งหมด พบว่ามีการปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และในสัปดาห์นี้มีการรับคำร้องลูกจ้างจำนวน 1 ราย ซึ่งในการให้บริการเปิดให้บริการโดยไม่มีพักกลางวันค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ จบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ